ทำธุรกิจ RichHappy ทำง่ายได้เงินจริง เริ่มต้นที่สมัครฟรี อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา เอกสารประกอบการสมัคร รูปถ่ายสำเนาบัตรประชาชน รูปถ่ายสำเนาบัญชีธนาคาร ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ส่งให้กับผู้แนะนำของท่าน หรือจะขอลิงก์เพื่อคีย์สมัครเองจากผู้แนะนำของท่านได้เลย จากการความงาม หรืออาหารพืชอาหารดิน เรามีแนะนำให้กับทุกคน แต่สินค้าที่เราจะขอแนะนำก็คือโอเมก้าอินคาออยล์ซึ่งมีโอเมก้าสามสูงช่วยแก้ปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยให้กับทุกคน การร่วมมือของบริษัทนิเคโอคอร์ปอเรชั่นบริษัทนิกฟู้ดใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า RichHappy System รวยอย่างมีความสุข เราผลิตสินค้าที่แก้ปัญหาให้กับผู้คน ไม่ว่าคุณจะต้องการดูแลสุขภาพ เรื่องความสวยอินคาออยล์ไม่ใช่ยา ไม่ใช่อาหารเสริม แต่เป็นอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายตามหลักโภชนาการ แผนธุรกิจ RichHappy ทำเงินง่ายๆที่บ้านวันละ ห้าร้อย ถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำยังไงนะครับ ธุรกิจ RichHappy อยากบอกว่าเป็นธุรกิจออนไลน์ เรียนรู้จากห้องประชุมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Line Meeting Zoom นะครับ หรือสื่อโซเชียลอื่นๆ เราสามารถเรียนรู้ได้ไปด้วยกัน แล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นครับ ไปส่งต่อให้กับเพื่อนของเรา ญาติของเรา คนที่เรารู้จักครับ อยากให้เขาสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้ครับ เพื่อนต้องการ ญาติต้องการนะครับ คนที่เรามุ่งหวังต้องการที่จะกินใช้สินค้าอยากดูแลสุขภาพก็โอนเงินเข้าบริษัทนะครับ เข้าบริษัทไหน เข้าบริษัทนิกฟู้ดครับ บัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง เราก็ทำการเอาสลิปนั้นนะครับ ไปทำเข้าระบบ RichHappy แล้วก็อะไรครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าให้กับสมาชิกนะครับ หรือญาติหรือเพื่อนของคุณนะครับ บริษัทจะจัดส่งสินค้าไปถึงบ้านนะครับ จัดส่งสินค้าไปถึงบ้านของลูกค้าของท่านนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าครับ ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของเอง สิ่งเหล่านี้บริษัทจัดทำให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเรียนรู้ต่อไปก็คือ เรื่องของการทำธุรกิจต้องมีช่องทางสร้างรายได้ ที่นี่ครับ RichHappy มี ห้า ช่องทางสร้างรายได้ กำไรจากการขายปลีก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสค่าแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสบริหารทีมอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัส matching สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ห้า point auto ship ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่ง ครับกำไรจากการขายปลีกง่ายๆเลยนะครับ ราคาสมาชิก อินคาเมกาออยล์นะครับ ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ราคาข้างขวดเราติดราคาไว้เลยครับ ขาย ห้าร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าขายปลีกก็ได้กำไรขวดละ หกร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ขอโทษที แล้วก็โบนัสค่าแนะนำก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับ ให้มากินมาใช้มาดูแลสุขภาพ เราไม่ได้ตัดหัวคิวจากเขา เขาซื้อกินซื้อใช้บริษัทก็ โอนค่าแนะนำให้กับเรา โบนัสบริหารทีมอ่อนครับ ก็คือ การวางสายงานแบบผังไมนารีทำให้เราสามารถเป็นผู้จัดการบริหารทีมได้ครับ เอาคะแนนฝั่งที่อ่อนมาคำนวณคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นรายได้หนึ่งช่องทาง นี่ตัวอย่างรายได้ครับ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทุกท่านเปิดใจแล้วก็มาศึกษาดูครับ ที่นี่ทำง่ายได้จริงครับ อี พี สาม ตำแหน่งทางธุรกิจนะครับ หรือแพ็กเกจสำหรับนักธุรกิจนั่นเอง รายได้ของเราเกิดจากการ สร้างรายได้โดยซื้อกินซื้อใช้นะครับ ร่วมกันซื้อกินซื้อใช้สินค้าที่มีคุณภาพมีประโยชน์ต่อร่างกายเราก็จะเกิดรายได้กันทั้งทีมแบบนี้ครับ ที่นี่มีตำแหน่งหลักอยู่ ห้า ตำแหน่งก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า พี วี จะบอกว่าเรามีตำแหน่งอะไร ตำแหน่งจะบอกว่าเราสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันเท่าไหร่ ต่อเดือนเท่าไหร่ อาร์ หนึ่ง ครับ มีคะแนน หนึ่งร้อย พี วี หรือซื้อสินค้าเพียงหนึ่งขวดเท่านั้นเอง เป็นตำแหน่ง อาร์ หนึ่ง ครับ สร้างรายได้ สูงสุดวันละ ห้าร้อย เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากการบริหารทีมนะครับ อาร์ สอง ครับ อาร์ สอง มีคะแนน สี่ร้อย พี วี หรือซื้อสินค้า สี่ ขวดเท่านั้นเอง นะครับ สามารถสร้างรายได้วันละ สามพัน เดือนละ เก้าหมื่น กันไปเลย ตำแหน่ง อาร์ สาม ครับ คะแนน แปดร้อย พี วี สร้างรายได้สูงสุดวันละ หกพัน เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตำแหน่ง อาร์ สี่ ครับ มีคะแนนประจำตัวประจำตำแหน่งนะครับ สามพัน พี วี นะครับ สร้างรายได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น เดือนละ สามแสน สุดตำแหน่งสุดท้ายครับ ตำแหน่ง อาร์ ห้า มีคะแนนประจำตำแหน่ง หกพัน พี วี สร้างรายได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาท รายได้ของเราเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ของสมาชิกในทีม แล้วแจงคะแนนจึงเกิดรายได้ เป็นโบนัสค่าแนะนำเป็นโบนัสค่าบริหารทีม ธุรกิจนี้จะเติบโตไปเรื่อยๆตามขนาดขององค์กร ซื้อกินซื้อใช้ไม่ได้เอาเปรียบใคร เราจ่ายเงินไปซื้อสินค้าแล้วก็ได้รับสินค้า แต่มีคะแนนมาเพื่อแจง เพื่อเป็นโบนัส ให้กับผู้แนะนำ นะครับ หรือผู้บริหารทีม นั่นหมายถึงพวกเราทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันสร้างโอกาสในการทำธุรกิจไปด้วยกัน นี่คือตำแหน่งทางธุรกิจครับ ที่จะสามารถทำให้คุณมีรายได้จากการซื้อกินซื้อใช้ของสมาชิกในทีมครับ อี พี สี่ How to Success สามคูณสาม เป็นโปรเจกต์ที่ท่านประธานและก็ ผู้นำนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของธุรกิจนี้ มาออกแบบให้พวกเราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว การวางโครงสร้าง สามคูณสาม เป็นแบบไหนอย่างไร นะครับ เกิดจาก หนึ่ง แตก สาม นั่นเองนะครับ หนึ่งคนแนะนำสามคนเป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่ว่าคุณจะวางซ้ายสองขวาหนึ่งหรือซ้ายหนึ่งขวาสองได้ทั้งนั้นเลย ตามความเหมาะสมของ ทีมนั่นเอง นะครับ ทำไมถึงทำโปรเจกต์นี้ครับ โปรเจกต์นี้ใช้ทุนน้อย สามพัน ถึง สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ท่านประธานวรพงษ์ช้างลูกกิจออกมาเพื่อให้เข้ากับโปรเจกต์ เพื่อให้เหมาะสมกับโปรเจกต์นี้เป็นโปรที่มีทั้งคะแนนและก็มีของแถม ทำให้สมาชิกทุกคนสร้างรายได้เพิ่มอย่างต่อเนื่อง run เป็น auto ทุกคนเข้าใจ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดไป แก้ปัญหาการโตข้างเดียว ผัง binary หรือแผนธุรกิจแบบใช้ผัง binary ก็จะมีลักษณะวางซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่งนะครับ มีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานั่นเองนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็จะมีคะแนนอ่อน มีคะแนนแข็งหมายถึงคะแนนมากก็กลายเป็นฝั่งแข็ง คะแนนอ่อนก็คะแนนน้อยกว่าก็กลายเป็นฝั่งอ่อน ฝั่งที่เอามาคิดคะแนนคิดเป็นเงินโบนัสก็คือฝั่งอ่อนนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาการต่อสายงานไม่ต้อง เอ่อคิดมากเลยนะครับ เราสามารถเติบโตไปด้วยกันทั้งทีมจากการต่อสายงานวางสายงานแบบนี้ครับ ทุกคนวางซ้ายหนึ่งขวาสองหรือซ้ายสองขวาหนึ่งได้หมดเลย เน้นการสร้างรายได้ เฉพาะค่าแนะนำและค่าบริหารทีมหรือค่าจับคู่นั่นเอง ซึ่ง คะแนนเอาอย่างเช่นค่าแนะนำนะครับ เอา พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแนะนำ ค่าบริหารทีมฝั่งอ่อนก็เอาคะแนนฝั่งอ่อนคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้จากการบริหารทีมเช่นเดียวกัน นี่คือสุดยอดของแนวคิดเพื่อให้สมาชิกสำเร็จไปพร้อมกัน คลิปต่อไปคุณจะรู้ว่าเราจะทำแบบไหนเสียประโยชน์ตรงไหนหรือเปล่า หรือดีมากๆต่อทุกคนติดตามนะครับ คลิปต่อเนื่องนะครับ อี พี นี้จะบอกถึงโปรโมชั่นเพื่อสนับสนุนโปรเจกต์ How to Success นั่นเอง How to Success สามคูณสาม ใช้โปรเจกต์นี้แล้วคุณจะเติบโตอย่างต่อเนื่องกันไปทั้งทีม แนวความคิดครับ เราซื้อสินค้านะครับ หนึ่งขวด หนึ่งขวดราคาเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ราคาขายปลีกที่ติดอยู่ข้างขวด ห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเราเป็นสมาชิกเราซื้อ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท มีคะแนน หนึ่งร้อย พี วี ถ้าซื้อ แปด ขวดในราคาปกติก็ สามพันสี่ร้อย ได้สินค้า แปด ขวด มีคะแนน แปดร้อย พี วี แต่ในเซตนี้ครับ เซต B นะครับ ซื้อสินค้า สามพันสี่ร้อย บาท ได้สินค้า แปด ขวด บวก หนึ่ง ขวดเป็น เก้า ขวด ราคาเท่าไหร่ครับ เท่าเดิม สามพันสี่ร้อย มีคะแนนเท่าไหร่ครับ แปดร้อย เท่าเดิม นี่คือสินค้าที่สนับสนุนโปรเจกต์ How to Success สามคูณสาม คุณซื้อกินซื้อใช้ จ่ายเงินไป เหมือนกับไม่ได้ลงทุนเพราะซื้อสินค้ามาดูแลสุขภาพนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินไป สามพันสี่ร้อย บาท เราซื้อเราได้สินค้า แปด ขวดบวก หนึ่ง ขวดของแถมนะครับ เราก็จะไม่มีความเสี่ยงแล้วเราไม่ได้ถูกหลอกนะครับ แต่เราจะเอาคะแนนนั้นไปสร้างธุรกิจได้ด้วยนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับ เริ่มต้นที่ใช้คะแนน แปดร้อย พี วี เพื่อความเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับนะครับ โปรเจกต์นี้จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว มีรายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แบบไม่ต้องสนใจ พี วี ที่มาสะสมในตำแหน่งของตนเองเลยนะครับ โครงสร้างของการทำตำแหน่งการทำโปรเจกต์นี้ครับทำให้เสร็จภายใน หนึ่ง เดือนนะ ถ้าโครงสร้างแรกก็คือเมื่อเราเป็น อาร์ สาม นะครับ เราแนะนำสามรหัสก็จะกลายเป็น อาร์ สี่ Star ทุกรหัสจะต้องแจงคะแนน แปดร้อย พี วี เรียกว่าครั้งเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ง่ายๆครับ เพียงคุณมีเงิน สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซื้อกินซื้อใช้ได้ของมาแล้วนะครับ สอง ชวนเพื่อนที่อยากมีรายได้มา สาม คนครับ เรียนรู้ทำความเข้าใจและสร้างระบบธุรกิจไปด้วยกัน ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดไปแบบนี้เลยครับ โครงสร้างโปรโมชั่น อาร์ สาม ขึ้นเป็น อาร์ สี่ Star ทำแบบไหนอย่างไร โปรเจกต์นี้ครับ How to Success สามคูณสาม คุณจะสำเร็จไปด้วยกันด้วยระบบ หนึ่งแตกสามนะหนึ่งแตกสามนะครับ คุณนะครับ เริ่มต้นที่ตำแหน่ง อาร์ สาม นะครับ แนะนำเพื่อน สาม คน เอ บี ซี ครับ ให้เขาซื้อโปรเจกต์เดียวกับเราเลยครับ แปดร้อย พี วี คนละ สามพันสี่ร้อย บาท ได้สินค้าไปกินไปใช้ดูแลสุขภาพแล้ว ก็มาแจงคะแนน แจงคะแนนรหัสละ แปดร้อย เอ บี ซี รหัสละ แปดร้อย พี วี ครับ เราในฐานะผู้แนะนำสามรหัส เราจะปรับตำแหน่งจาก อาร์ สาม กลายเป็น อาร์ สี่ Star กันเลยทีเดียว อาร์ สี่ Star เป็นแบบไหนก็คือเพื่อรับรายได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น บาทจากการบริหารทีมนั่นเอง แล้วเมื่อทำโครงสร้างนี้เราจะมีรายได้เท่าไหร่ครับ เราจะมีรายได้เกิดขึ้นเป็นค่าแนะนำ เราแนะนำสามรหัส รหัสละ แปดร้อย พี วี แปดร้อย พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ก็จะต้องก็จะเท่ากับ สี่ร้อย ต่อรหัส เพราะฉะนั้นเมื่อแนะนำสามรหัสก็คูณ สาม เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท และค่าบริหารทีมเกิดจากมีคะแนนฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ในภาพนี้นะครับ เรามีคะแนนฝั่งซ้าย แปดร้อย พี วี คะแนนฝั่งขวา หนึ่งพันหกร้อย พี วี เพราะฉะนั้นครับ คะแนนฝั่งซ้ายเป็นฝั่งอ่อนหรือฝั่งน้อยกว่าเอามาคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรับรายได้จากการบริหารทีม สี่ร้อย บาท บวกกับค่าแนะนำ หนึ่งพันสองร้อย ก็กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาท เรากลายเป็น อาร์ สี่ Star นี่คือโอกาสทางธุรกิจนะครับ เพื่อนที่เราแนะนำมาเสียอะไรไหมครับ ไม่เสียเพราะว่าซื้อกินซื้อใช้จ่ายเงินไปได้ของมาไม่มีความเสี่ยง ไม่มีใครถูกหลอกแน่นอน รับประกันว่าทุกคนจะมีความสุขกับระบบนี้ ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ว่าเราจะเติบโตแบบไหน แล้วกลายเป็นผู้มีรายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแบบไหนอย่างไร โครงสร้างนี้นะครับ โปรโมชั่นปรับ อาร์ สี่ Star กลายเป็น อาร์ ห้า Star เมื่อกี้เราเป็น อาร์ สี่ Star กันไปแล้วนะครับ อาร์ ห้า Star จะเป็นแบบไหนอย่างไร เรานะครับ เราแนะนำนะครับ สามรหัสแรกคือ เอ บี ซี ใช่ไหมครับ เอ บี ซี ก็เป็น อาร์ สาม เพราะมีคะแนน แปดร้อย พี วี นั่นเอง เราเป็น อาร์ สี่ Star อยู่นะครับ เราก็จะช่วยให้ เอ บี ซี นะครับ คนที่เราแนะนำเนี่ยมีสมาชิกนะครับ บอกให้ เอ บี ซี นั้นไปแนะนำเพื่อนอีกคนละสามคน คนละสามคนให้มาซื้อกินซื้อใช้เซ็ต นะครับ แปดร้อย พี วี นะครับ เมื่อ เอ บี ซี แนะนำครบนะครับ สาม คนละ สาม คนละ สาม เขาก็จะมีรายได้เกิดขึ้น แล้วปรับตัวเองเป็น อาร์ สี่ Star จำได้ไหมครับ รายได้เมื่อกี้ นะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ รายได้ก็จะคนละ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท เขาซื้อกินซื้อใช้จ่ายไป สามพันสี่ร้อย ได้คืน เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท นี่คือเบื้องต้นนะนะครับ แล้วเมื่อ เอ บี ซี เป็น อาร์ สี่ Star เราเป็นผู้แนะนำ เอ บี ซี จึงปรับบริษัทปรับให้เป็น อาร์ ห้า Star เพราะช่วยให้ เอ บี ซี เติบโต นะครับ แล้วเมื่อ เอ บี ซี เติบโตเป็น อาร์ สี่ Star แล้วเราจะได้อะไรจากการช่วย เอ บี ซี เราจะได้นะครับคะแนนนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเอามาคิดเป็น ค่าบริหารทีม ค่าบริหารทีมเกิดจากคะแนนฝั่ง ซ้ายหรือฝั่งขวาคะแนนฝั่งไหนน้อยกว่าเอามาคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในภาพนี้เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมี แปดร้อย พี วี คูณ สาม รหัสที่ A แนะนำมากลายเป็น สองพันสี่ร้อย พี วี ฝั่ง ขวา เกิดจาก B กับ C แนะนำคนละ สาม รหัสแจง แปดร้อย พี วี คูณ หก เท่ากับ สี่พันแปดร้อย พี วี ทำให้คะแนนฝั่งซ้ายกลายเป็นฝั่งน้อยคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สองพันสี่ร้อย คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ เป็นค่าบริหารทีมของเรา และจะได้ปรับเป็นตำแหน่ง อาร์ ห้า Star เอ บี ซี กลายเป็น อาร์ สี่ Star อาร์ ห้า Star รับรายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาท อาร์ สี่ Star รับสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น เดือนละ สามแสน นี่คือรายได้ที่เติบโตกันไปทั้งทีม มาร่วมทีมกับเราครับ หนึ่ง มีเงิน สามพันสี่ร้อย บาท สอง มีเพื่อนที่อยากมีรายได้ สาม คน ลุยไปด้วยกันครับ บทสรุปของโปรเจกต์ How to Success สามคูณสาม นะครับ เราเริ่มที่ตำแหน่ง อาร์ สาม ใช่ไหม เราเริ่มที่ตำแหน่ง อาร์ สาม ครับ นะครับ แล้ววันแรกนะครับ รายได้นี้จะเกิดขึ้นทุกวันเลยนะครับ ตามที่เราสามารถทำงานนั่นเองนะครับ วันที่หนึ่งครับ เราแนะนำเพื่อน สาม คน แจง คะแนนคนละ แปดร้อย พี วี นะครับ จากโปรเจกต์นี้เราจะปรับตัวเองกลายเป็น อาร์ สี่ Star เพื่อนเป็น อาร์ สาม นะครับ มีรายได้ หก หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับ วันที่สองนะครับ เรา ทำให้เพื่อนเรา นะครับ เป็น อาร์ สี่ Star เป็น อาร์ สี่ Star เพื่อนเรารับ หนึ่งพันหกร้อย ครับ นะ แล้วเราก็รับ หนึ่งพันสองร้อย บาท เราปรับเป็น อาร์ ห้า Star เพื่อนกลายเป็น อาร์ สี่ Star พอวันที่ สาม ครับ เราช่วยให้นะครับ เพื่อนของเรา สาม คนนั้นเป็น อาร์ ห้า Star นะครับ ก็คือลูกของลูกเพื่อนเรากลายเป็น อาร์ สี่ Star นะครับ เราจะกลายเป็น Super อาร์ ห้า Star นะครับ รับรายได้ สามพันหกร้อย บาทนะครับ วันที่ สี่ ช่วยให้หลาน เก้า คนนะครับ หลาน เก้า คนเป็น อาร์ ห้า Star นะครับ เพื่อนของเรากลายเป็น Super Five Star นะครับ เรารับรายได้จากการบริหารทีม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท วันที่ ห้า ครับ เมื่อเราช่วยให้เหลน ยี่สิบเจ็ด คนกลายเป็น อาร์ ห้า Star นะครับ เรารับรายได้วันละ หมื่นห้าพัน นะครับ ลูกของเรารับอะไรครับ ลูกของเรารับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ หลานรับเท่าไหร่ หลานรับ สามพันหกร้อย เหลนรับเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกของเหลนรับเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย จะมีรายได้กันไปทุกคนแบบนี้ครับนะ เมื่อทุกคนเข้าใจเหมือนกัน เราจะเติบโตไปด้วยกัน และสำเร็จไปด้วยกันครับ ทุกคนจะได้รับ Passive Income แน่นอน คือรายได้ที่มาอย่างต่อเนื่องรันเป็นออโต้ ทุกคนมีมรดกให้กับครอบครัวครับ ทุกคนมีรถมีบ้านมีชีวิตที่ไลฟ์สไตล์นะครับ เราจะไปเจอกันที่วันวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาเพื่อรับเข็มจากบริษัทนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำทั้งทีม เราจะเติบโตไปด้วยกันทั้งทีม คุณทำได้นะครับ เพราะเราเชื่อว่าคุณทำได้ เพราะเราเชื่อว่าเราทำได้ เมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ มั่นใจนะครับ เราจะสำเร็จไปด้วยกัน เติมความสุขให้กับชีวิต RichHappy ครับ